สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาทำนายดวงรายวันประจำวันที่นะคะ15นะคะสิงหาคม 2566 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะก่อนหน้านี้คุณป้าหมอได้ลงคลิปนะคะดวงใครเฮงมีโชคลาภไปกับพี่น้องแล้วนะคะพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมเชิญค่ะพี่น้องค่ะลงเร็วหน่อยเพื่อจะได้เตรียมตัวรวยกันนะ <laughs> เอาไว้อย่างนั้นกันค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เลขหน้าไพ่นะคะรู้สึกว่าจะโอเคอยู่เนาะเที่ยวนี้นะให้กับพี่น้องทั้ง8วันเกิดฉะนั้นแล้วพี่น้องนะคะไปรับฟังรับชมและกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะพี่น้องค่ะช่วยกันเนาะนะคะชมคลิปทุกครั้งพี่น้องค่ะเนาะขอกำลังใจนะคะเป็นค่าครูให้กับคุณป้าหมอหน่อยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นนะเราจะได้ไปด้วยกันได้นะคะแล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์ค่ะพี่น้องค่ะนะคะโอเคค่ะมาทำนายดวงรายวันกันเลยในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นคุณป้าหมอคิดว่าดีนะให้ตัวตนขึ้นนี่นะคะดีมากนะความหมายก็คือพี่น้องวันอาทิตย์นะคะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องบริวารนะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์ทุกเรื่องละค่ะนะวันนี้นะคะในวันนี้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าขอความช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านนั้นเนี่ยรอจังหวะรอโอกาสนะคะที่จะขยับขยายเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะคือเรื่องของกิจการการงานหรือธุรกิจนะคะตัวใดตัวหนึ่งนะคะที่จะขยับขยายหรือพี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนว่างงานอยู่นะคะก็รอคำตอบนะคะเขาบอกว่ารอไปอีกนิดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเนาะประเดี๋ยวก็จะโอเคแล้วนะคะโอเคแล้วได้คำตอบได้งานทำนั่นเองนะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเตือนเรื่องของสุขภาพด้วยเนาะมีความรู้สึกว่าบางท่านเนาะอาจจะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะคะมีความ เมื่อยล้าอ่อนเพลียนี่นะคะเขาบอกว่าให้พักผ่อนพักร่างบ้างนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ขาเนาะ ไม่งั้นแล้วเราจะไม่ไหวเอานะคะในวันพรุ่งนี้ถ้ามีอาการแบบนี้นะคะหยุดได้ก็หยุดเนาะ นอนพักผ่อนให้เต็มแรงนั่นเองนะคะ แล้วก็บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรนะก็ไม่ต้องวิ่งแกะวิ่งแก้มันปล่อยวางบ้างนี่นะปล่อยให้กาลเวลาเป็นตัวเยียวยานะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะและทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข44แล้วก็94ค่ะ4494ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันนี้มีอะไรบ้างนะก็คงยังต้องรับผิดชอบนะคะในส่วนของการงานกิจการในส่วนของบริวารนะยังคงเป็น ผู้หญิงแกร่งอยู่นะคะแต่ก็เอาไว้เอาอยู่เอารอดนะคะพี่น้องวันจันทร์บางท่านก็อาจจะเดินทางนะคะพักผ่อนไปด้วยในตัวหาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายหรือประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะมีความรู้สึกว่าอยากที่จะออกเดินทางแล้วเพื่อพักผ่อนพักร่างบ้างนะคะ แล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่อง ให้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งละค่ะ อย่างเช่นทำยอดขายถึงนะคะ นะถ้ามีทีมงานร่วมกันนะคะทำนะขายของมีกำไรเฉลิมฉลองนั่นเอง หรือบางท่านก็อาจจะไปร่วมงานมงคลสมรสก็ได้นะคะ พี่น้องวันจันทร์นะเดินทางจริง ๆ ด้วยนะคะ เดินทางนะพี่น้องวันจันทร์อาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะสำหรับไพ่เดชาที่ออดขึ้นเนี่ยนะคะ หรือไม่ก็รอข่าวจากทางไกลนะก็มีคนส่งข่าวดีมาให้กับพี่น้องวันจันทร์ก็ได้นะคะโดยรวมแล้วพี่น้องวันจันทร์ถือว่าดีนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข 80 และก็ 37 8037 ค่ะ พี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอังคารนะพี่น้องวันอังคารไม่สบายหรือเปล่าคะนะคะตัวตนขึ้น10 ดาบเนี่ยนะปวดเนื้อปวดตัวไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเอ็นข้อกระดูกหรือเปล่านะกระดูกทับเส้นไหมคะนะคะ แต่ถ้าขึ้นไพ่ตัวตนหมอทำนายแค่คิดให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่ เป็นไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็7 เหรียญขึ้นมองวิธีการหาเงิน มีเม็ดเงินกองอยู่ข้างหน้าจริงๆนะคะใครที่นะขอความช่วยเหลือเรื่องเงินก็จะได้รับคำตอบนะ ก็จะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องเงินทุน สรุปว่าพี่น้องวันอังคารนั้นเรื่องเงินเด่นนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะ ใครที่จะนะคะกังวลในเรื่องของการเงินอยู่ก็อย่าได้กังวลนะ มีความรู้สึกว่าเราจัดการในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีละค่ะเนาะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคนะคะ มาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข 10 แล้วก็ 75 1075 ค่ะ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางวันนะคะ ขึ้นเดทนะสำหรับพุธกลางวันขึ้นเดทนั่นหมายความว่าไม่สบายหรือเปล่าคะหรือจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือเปล่านะคะนะก็ปล่อยให้จบไปเลยค่ะ พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ แล้วก็เริ่มใหม่เห็นไหมค่อยๆเดิน ค่อยๆประคับประคองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ นี่อย่างนี้เลยค่ะนะพี่น้องวันพุธกลางวันมีโอกาสออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะนะและก็ยังคงทำงานหนักๆเลยๆนะคะ แต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดเนาะในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าขึ้นไพ่10ไม้เท้านะคะสู้ไว้นะคะ สิ่งที่จะต้องเตือนก็คือเรื่องสุขภาพยังคงที่จะต้องเตือนเรื่องสุขภาพ พี่น้องวันพุธกลางวันมีโอกาสนะไปหาหมอนะหมอนัดนะแล้วก็อาจจะต้องตกแต่งร่างกายนะคะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยไม่เป็นไรค่ะถ้าขึ้นไพ่แบบนี้นะหายนะคะหมอเขาเก่งนะคะ พี่น้องวันพุธกลางวันนะถ้ามีกรณีแบบนี้และกังวลอยู่ก็อย่าได้กังวลค่ะนะในวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าผ่านนะคะผ่านฉลุยในทุกเรื่องนั่นแหละค่ะ พี่น้องวันพุธกลางวันค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะ มาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข13และก็06 1306ค่ะ พี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะนะคะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางคืนเงินเต็มมือเลยนะคะ เงินเต็มมือเลยนะคะ การเงินดีขึ้น การเงินนะคะ มีเงินก้อนโตเข้ามือนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองการงานก็เต็มนะ มีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ มีโอกาสเปิดกิจการ มีโอกาสเริ่มโปรเจกต์งานสอบงานติดนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนถือว่าเจ๋งมากเลยคิดการอะไรลงมือทำนะ จะประสบความสำเร็จนะคะโดยไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะคะไพ่หมอดูขึ้นนั้นเจ๋งมากเลย การเงินมาจริงๆมาจริงๆโชคลาภมีนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองไม่รู้จักทำนายแบบไหนดีหมดเลยค่ะนะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนในวันนี้นะคะ โอเค เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข 4 1 5 1 4 1 5 1 ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันพฤหัสบดีทะเลาะกันบ้านแตกบ้านแตกบ้านพังหรือเปล่าคะเนี่ยนะคะขึ้น Tower ค่ะนะคะ พี่น้องคะใจเย็นๆร่มๆถ้ามีลักษณะแบบนี้เนี่ยพี่น้องคะอย่าผ่านให้ถึงวันนี้นะ อย่าผ่านไปให้ถึงวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องเคลียร์ด่วนเคลียร์ด่วนนี่นะคะเอ้ยสามดาบอีกต่างหากนะคะ บริวารก็ไม่ค่อยโอเคนะคะ ให้ระมัดระวังสองเรื่อง ระวังจะมีปากมีเสียงนะคะ ระวังจะมีเรื่องผิดใจกันกับคนในครอบครัว หรือไม่ก็นะคะ บริวารในที่ทำงานเนาะระวังนะคะบริวารทั้งหมดหุ้นส่วนไม่โอเค ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพฤหัสบดีนะ สุขภาพด้วยเนาะนะคะ และถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีโอกาสผ่านหลังกันนะคะ พี่น้องจ๋านะ พี่น้องวันพฤหัสบดีใจเย็นๆร่มๆนะคะเนาะติดดาบหมดเลยค่ะ ติดดาบหมดเลยค่ะนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังทุกเรื่องเลยเนาะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ ถึงมีโอกาส นะคะ ถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะเคลียร์ได้ก็ให้เคลียร์นะคะ พี่น้องจ๋านะคะเคลียร์ได้ก็ให้เคลียร์ซะส่วนในเรื่องสุขภาพก็ยังคงระมัดระวังอยู่นะคะบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยนะคะ ปวดเนื้อปวดตัวนี่นะคะ ไม่สบายเนี่ยนะให้ระมัดระวังเลยนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานได้ด้วยนะฉะนั้นแล้วพี่น้องขานะสติสตินะ ปัญญาจะเกิดเนาะในวันพรุ่งนี้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวทุกเรื่องค่ะ และทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคไม่บอกดีกว่านะคะ บอกเลขหน้าไพ่มีเลข16นะคะ เลขก็38ค่ะ1638ค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นนะขึ้นไพ่เครดิตนะก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้เงินในวันพรุ่งนี้ หรือระมัดระวังจะมีคนขอความช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะคะ พี่น้องค่ะแล้วแต่ว่าจะพิจารณา ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ดูว่าไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่นะคะ พี่น้องขานะยังไงแล้วเนี่ยเนาะ ใครที่มีเจ้าเก้าเจ้าของแล้ว มีคนรักอยู่แล้ว มีสามีภรรยาอยู่แล้วนะพี่น้องวันศุกร์เนาะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกระหว่างกลางพี่น้องต้อง นะคะ ต้องเว้นระยะห่างเนาะไปต่อไม่ได้นะคะ พี่น้องขานะไปต่อไม่ได้นะ ไม่งั้นจะมีปัญหานี่เห็นไหมคะเครียดตึงเครียดนะเรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องเงินด้วยนะคะ พี่น้องขาจะไปทางไหน ต้องพิจารณานะคะ พี่น้องขานะต้องพิจารณานะคะ พี่น้องขานะคะมีส่วนในเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะยังไงแล้วเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เกิดความเป็นธรรมกับเราและคนอื่นนะคะ พี่น้องนะให้เรานะมีสตินะปัญญาจะเกิดนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะหรือมีปัญหาเรื่องอื่นก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ให้เรานิ่งนะคะ ให้นิ่งสงบนะคะและค่อยๆแกะค่อยๆแก้ไปนะถ้ามีในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของพันธสัญญาพี่น้องจะต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะเสียเปรียบได้นะ พี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ปวดหัวปวดไมเกรนมีโอกาสที่จะกำเริบได้นะคะ พี่น้องจ๋าเนาะค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเนาะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข6 6นะคะ แล้วก็12 6612ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์นั้นดูว่าดีเด่นในเรื่องของการงานกิจการนะคะในเรื่องของลูกค้า ในเรื่องของหุ้นส่วนเยี่ยมนะคะนะบางท่านก็ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทานได้ด้วย ปฏิบัติธรรมได้ด้วย บางท่านก็อาจที่จะศึกษาหาความรู้ใส่ตนเอง บางท่านนะคะ ถ้ารองานอยู่ในส่วนของราชการก็มีข่าวดีค่ะ และก็นะคะ หลายท่านยังคงคิดวิตกกังวลนะคะ คิดย้อนหลังคิดถึงความหลัง คิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ นี่อย่างนี้เลย โดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ นะ ใครที่มีคนรักนะคะ อยู่แล้วนี่นะ ถ้ามีบุคคลที่สามมาเนี่ยนะคะ พี่น้องขาเว้นระยะห่างเนาะไม่โอเคเลยนะ ขึ้นเดวิลห้ามลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ห้ามเกิดความโลภว่าอย่างนั้นเลยนะเตือนหน่อยค่ะ พี่น้องวันเสาร์นะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะ เป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข25และก็15 25 15ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องวันเสาร์ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็เฮงๆรวยๆเด้อในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ